ไผว่าเมืองอีสานแล้งสิจูงแขนพามาเบิงน้ำโขงไหลอยู่จนจนมันสิแล้งได้จั่งใดกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับบรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องหลังจากเมื่อวานนี้บ่มีฝนตกแต่ในรอบอาทิตย์นี้ ฝนก็ตกตลอดอาทิตย์เป็นห่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาหมอลำก็ปิดฤดูกาลไปเกือบทุกวงล่ะพี่น้องช่วงนี้ถ้าสิมีความเคลื่อนไหวแหน่ก็สิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่งานปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามฐานที่ตั้งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงงานนี้ก็ยิ่งใหญ่สุดอลังการแน่นอน มื้อปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง งานนี้ก็มีการแจกรางวัลนำพี่น้องแจกงัวสามตัวทองสิบเส้น กับคนที่เข้าไปเบิ่งหน้าเวทีและรับชมในกลุ่มปิด สำหรับมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่บ้านดูฝายใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัด ร้อยเอ็ด ได้เป็น เอฟ ซี ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปให้กำลังใจกันได้ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิปิดฤดูกาลของวงการหมอลำที่ตอนนี้เหลืออยู่วงเดียวคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีกวงหนึ่งที่ยังมีความเคลื่อนไหวกันอยู่ ใจเกินร้อย สิมีคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงกรณีพิเศษ ใจเกินร้อยก็ปิดวงไปแล้วพี่น้องแต่มีงานตกค้างที่รับงานไว้ช่วงที่มีโควิด ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เจ้าภาพเพิ่นอยู่ต่างประเทศ บ่มีโอกาสได้เข้ามาในประเทศไทย เป็นคิวงานช่วงหมอลำใจเกินร้อยเปิดฤดูกาลงานก็รับ ก็รับเต็มไปแล้วจึงลงตัวกันที่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาเป็นหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงสอดแจ้ง เป็นหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงลำเรื่องต่อกรสอดแจ้งแต่สิ่งที่ขาดหายไปแน่อาจสิเป็นแดนเซอร์เพราะตอนนี้แดนเซอร์ของหมอลำใจเกินร้อยก็แยกย้ายครับ ผู้มีลำเนาไปพักผ่อน สิเข้ามาซ้อมอีกเทื่อหนึ่งกับวันที่หนึ่งสิงหา มื้อนั้นก็สิมีการเปิดตัวศิลปินใหม่ ที่เข้ามาอยู่กับ หมอลำใจเกินร้อยแต่ที่แน่ๆอาจอัคชัยที่ที่เป็นน้องชายของซ้อแอนอรดีสิมาอยู่กับหมอลำใจเกินร้อยแบบเต็มตัว เป็นครอบครัวหมอลำ นอกจากมีบอยศิริชัยแอนอรดีก็สิมีน้องของแอนอรดี มาซอยอีกแห่งหนึ่ง ในบทบาทของศิลปิน บทบาทของพระเอก ก็น่าจับตาเบิ่งว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมสิมีพระเอกนางเอกหน้าใหม่ผู้ใดเข้ามาอยู่เป็นทีมงานของหมอลำใจเกินร้อยก็ถ้าติดตามพี่น้อง ถ้าไผมีข่าวคราวเกี่ยวกับงานหมอลำงานกฐินผ้าป่างานบุญ งานบุญประเพณีอยากสิฝากข่าวคราวเข้ามาประชาสัมพันธ์ในเพจของลุงศักดิ์ มักม่วนใน YouTube ของลุงศักดิ์ มักม่วนก็สามารถทักเข้ามาได้พี่น้องยินดีเป็นสื่อกลางระหว่างหมอลำกับเจ้าภาพคนที่อยากเบิ่งหมอลำหรือมีข่าวคราวหรืออยากให้ลุงแจ้งเรื่องข้อมูลข่าวสารอิหยังก็ได้สามารถทักส่วนตัวมาได้เด้อใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ